ต่อไปก็จะเป็นการปฏิบัติงานเบื้องต้นนะครับ ก็เหมือนกับการสอบเทียบความดันหรืออะไรทั่วไปแหละครับ ก็อันดับแรกก็ต้องศึกษาคู่มือนะครับ คู่มือของตัว Safety Valve ที่ลูกค้าส่งมาแหละครับ ว่า มัน เครื่องมือที่ใช้เนี่ย มันเป็นเครื่องมือแบบไหนใช้สารตัวกลางอะไรเป็นน้ำเป็นแก๊สนะครับ มีความดันเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องศึกษาคู่มือหรือไม่ก็ถามกับผู้เจ้าของเครื่องที่ส่งมานะครับ แล้วก็ตรวจสอบมีการตรวจสอบลักษณะทางกายภาพนะครับ ว่ามีอยู่ในสภาพดีไหมนะครับ มีไม่สกปรกนะครับ ไม่มีคราบตะกรันเกาะหรือ สามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือเครื่องมือบางตัวนะครับ ที่กรณีที่เป็นน้ำหรือเป็นไอน้ำเนี่ยบางทีมันมีคราบตะกรันนะครับ มาเกาะที่ตัวลิ้นวาล์วหรือตัวช่องทางออกพวกนี้ ตัวนี้อาจจะมีปัญหาเราจะต้องมีการทำความสะอาดก่อนครับ เพราะว่าเท่าที่ผมตอนที่ทำเรื่องนี้ครับ มันมีพี่บางคนที่อยู่ในแลบเขาบอกว่า เวลาเราทดสอบตัวเนี้ย สมมุติค่ามันหลุดเนี่ย เราก็ต้อง adjust ให้กับลูกค้าด้วยอย่างเงี้ยครับ บางทีเราสอบเทียบครั้งแรกปุ๊บค่าไม่ได้เนี่ยเราก็มีการเหมือน overhaul หรือเอา ลิ้นวาล์วเนี่ยเอาไปทำการ เจียหรือเรียกอะไรบดวาล์วบดใหม่ครับ แต่ครั้งแรกเราก็ต้องทดสอบก่อน พอทดสอบไม่ได้ก็ต้องเอาไปแก้ แล้วก็ทดสอบใหม่ อันนี้ก็จะเป็นการคิดค่าบริการเพิ่มก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ครับ มีการ ตรวจสอบแล้วนะครับ มีการเช็คค่าความดันแล้วนะครับ คือ set pressure นะครับ ว่าตัว safety valve เนี่ย เรามี set pressure เท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอากั้งอุปกรณ์เนี่ย เข้ากับระบบในการทดสอบของเรานะครับ แล้วก็มีการวัดความสูง อันนี้ก็จะมีการวัดความสูงเหมือนกับของ pressure switch นะครับ ว่า เราจะคำนวณว่าความสูงของตัว safety valve กับตัว standard เราเนี่ย สูงต่างกันเท่าไหร่นะครับ เพื่อเอามาคำนวณหา delta H นะครับ อันนี้จะเป็นรูป เป็น block diagram นะครับ ก็จะมีตัว ติดการติดตั้งนะครับ เป็นแหล่งจ่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นถังไนโตรเจนนะครับ หรือเป็นตัวปั๊ม แทงน้ำก็ได้นะครับ ที่มันมีแหล่งจ่ายความดันที่สูงกว่าตัว set pressure นะครับ ก็จะมีวาล์วกั้นตัวหนึ่ง นะครับ วาล์วสองตัวนี้อาจจะเป็นตัว ที่บอกเป็น metering valve นะครับ หรือ needle valve ที่สามารถปรับละเอียดได้นะครับ ให้ สามารถปรับความดันให้ ช้า หรือเร็วได้นะครับ จะไม่ใช่เป็น ball valve นะครับ แต่ว่าตัวนี้ เราสามารถติดตั้ง ball valve ได้นะครับ เพื่อป้องกัน pressure ที่เกิดการกระแทกกันระหว่างสองตัวนี้นะครับ แต่ว่าระบบการทดสอบตัวนี้เราจะทำแค่จุดเดียว เราจะไม่ทำหลายจุดเหมือน DKD ที่สอบเทียบพวก บูดองหรือ pressure gauge ทั่วไปที่ต้องทำหลายจุดนะครับแล้วเนี่ยเราก็ติดตั้งก็จะมีแค่ตัว pressure gauge มาตรฐานนะครับกับตัว safety valve เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวที่blow ออกนะครับ ให้ pressure ระบายออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ผมที่ใช้ทดสอบ ก็จะเป็นตัว digital pressure gauge เหมือนกันนะครับ เป็นตัวมาตรฐาน อันนี้ก็จะเป็นตัว safety valve นะครับ เนี่ยวาล์วตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถเป็น needle valve ที่สามารถปรับ ความเร็วของ pressure ได้ให้มันปล่อยออกช้าหรือเร็วนะครับ สองตัวนี้เข้ากับออกนะครับ แล้วก็มีตัวกลาง เป็นตัวการระหว่างของตัวนี้นะครับ ไม่ให้ชนกันนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เราสามารถต่อตรงได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ จะเป็นสายที่มาจากถังไนโตรเจนนะครับ อันนี้จะเป็นถังไนโตรเจน มันไม่มีรูปนะครับ ซึ่งข้อควรระวังในการติดตั้งเนี่ย อันเนี้ย มันจะไม่เหมือนกับระบบที่เขามีใช้อยู่ในปัจจุบันก็คือจะเป็น vent test ใหญ่ที่เขาเป็นระบบสำหรับสอบเทียบ safety valve โดยตรงนั้นที่เขามีขายอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราเป็นแค่ชุดที่เราประยุกต์มาจากระบบสอบเทียบความดันทั่วไปนะครับ ก็คือเราเอาอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นี่แหละครับ เอามาติดตั้ง แต่ปัญหาก็คือ ชุดนี้นะครับ ที่เราจะเอามาใช้เรื่องนี้เกลียวนี่เองนี่จะเป็นปัญหาคือ เวลาติดตั้งปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่เราเช็คก่อนที่จะทำทดสอบเนี่ยก็คือเช็ค leak ของระบบก่อน ก็คือเช็ค leak ของตัวนี้ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ เช็ค leak ของพวกนี้นะครับพอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็อัด pressure ไปที่ 90% ก่อนนะครับ ว่า ระบบที่เราติดตั้งเนี่ย พวกเทฟลอนหรือ O-ring ต่างๆ ที่เราใส่ไว้เนี่ยมันกันรั่วได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้ามีการรั่วเนี่ย มันจะมีผลกับค่าที่เราจะไปการทำการทดสอบนะครับ คือในการ ทดสอบหรือสอบเทียบทางด้านความดันเนี่ย สิ่งแรกที่มีปัญหาเลยก็คือเรื่องเกลียวเนี่ยแหละครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเกลียวแต่ละเกลียวที่มาเนี่ย ทางแลบเราอาจจะไม่มีข้อต่อนะครับ เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยข้อต่อตัวเนี้ยเราต้องเลือกให้ถูกนะครับ ว่าเกลียวที่เราจะใช้เนี่ย หน้าสัมผัสที่เราจะกันรั่วเนี่ยจะเป็นต้องใช้เป็น gasket เป็น O-ring นะครับ หรือว่าเป็นเทฟลอน เนี่ยเราต้องเลือกให้ดูนะครับ แล้วก็การใช้เทฟลอนเนี่ยเราก็ต้องเลือกเทฟลอนที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าปัจจุบันที่เราทำงานนะ เวลาเครื่องมือที่ส่งมา อันนี้เป็นเรื่องของเทียบความดันทั่วไปนะครับ ก็เจอแลบเยอะมากที่ส่งเทปเนี้ยมาพันมาเนี่ย ผมรื้อออกหมดทุกอันเลย เทฟลอนพันหนาประมาณเยอะ แล้วมันไปอยู่โคนหมดเลยตรงปลายนี่ไม่มีเทฟลอนเนี่ยมันไปอัดอยู่โคนเนี่ยมันใช้อะไรไม่ได้ครับ เวลาพันเทฟลอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพันอยู่ประมาณสัก รอบครึ่งถึง2รอบเท่านั้นครับ เราจะไม่ได้พัน 4-5 รอบนะ เพราะว่ายิ่งเราพันหนาเท่าไหร่เนี่ยมันจะไม่ได้กันรั่วนะครับ เพราะว่าเวลาเราอัดเข้าไปเนี่ยเกลียวมันจะดันเทฟลอนไปอยู่โคนหมดเลยนะครับ เราจะพันแค่ประมาณรอบครึ่งถึง2รอบ เพราะว่าเวลาเราพันไปเนี่ย เราต้องการให้เกลียวเนี่ยมันกินเนื้อเทฟลอนแล้วยังอยู่กับเกลียวนะครับ เพื่อซีลกับรั่วนะครับ นี่คือการ set up นะครับถ้าดูแค่ว่ามันรั่วหรือเปล่านั่นเองครับ set up เสร็จนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นขั้นตอนในการทดสอบเลยนะครับ ก็ต้องมีการ เช็คก่อนว่า set pressure เท่าไหร่นะครับ เราต้องไปปรับตัวแหล่งจ่ายนะครับแหล่งจ่ายความดันที่เราจะมาทดสอบนะครับ ให้ ไม่ควรเกิน 110% นะครับ อันนี้แนะนำไว้นะครับว่าไม่ควรเกิน 110% เพราะว่า ถ้าเรามีแรงจ่าย ที่มากกว่าก็ได้นะครับแต่ว่าปัญหาคือมันจะเกิดอันตรายกับตัวเครื่องมือของเรานะครับสมมุติว่า pressure gauge หรือ safety valve เราเนี่ยมี range แค่10 บาร์แต่บังเอิญว่าถังไนโตรเจนเรามัน200 บาร์หรือ140 บาร์อย่างเงี้ยครับเพราะมาตรฐานส่วนใหญ่ไนโตรเจนก็ประมาณ140หรือ200 บาร์ครับ ถ้าเราไม่สามารถ ควบคุมแรงจ่ายเนี่ย คือให้มันใกล้ๆเคียงกับตัว set pressure เนี่ย คือถ้ามันต่างกันมากมันจะมีผลก็คือกรณีถ้าเรา เกิด accident หรืออุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย คือ pressure gauge อันดับแรกเลย pressure gauge เราพัง เครื่องมือลูกค้าพังนะครับเพราะว่า ของลูกค้าพังเนี่ยก็ต้องเคลียร์กันยากก็คืออย่างเก่งก็ซื้อใช้เขานะครับแต่ตัวนี้อาจจะแพงกว่าตัวนี้อาจจะหลักหลายหมื่นนะครับ ก็ต้องระวังตัวนี้ ถ้าเป็นไนโตรเจนก็จะมีตัว regulator หัวถังนะครับเราต้องปรับนะครับไม่ควรเกิน 110% นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะป้อนความดันเข้าสู่ระบบนะครับ ของอุปกรณ์ระบายความดันนะครับ จนตัว safety valve มันเปิดออกนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ ก็คือตัว คล้ายๆกันนะครับก็จะมีการอัดความดันเข้าไปในระบบนะครับ แต่เราก็สังเกตจากตัว pressure gauge แล้วกันนะครับว่า มันค่าเท่าไหร่นะครับส่วนตัว safety valve เนี่ยเราจะฟังจากเสียงนะครับมันจะมีเสียงดังนะถ้าเกิดคนที่เคยทำนะ คือเพราะว่าตัว safety valve เองเนี่ยมันไม่สามารถแสดงค่าได้ตัวมันเองได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านค่าเนี่ย มันจะแตกต่างกับการสอบเทียบความดันก็คือของการสอบเทียบความดันเนี่ยมันจะมีการแสดงค่าของทั้งตัว UC เองแล้วก็ตัว standard เองนะครับ แต่การทดสอบทางตัว safety valve เนี่ยมันจะกลับกันก็คือ ตัว standard เนี่ยแสดงค่าของตัว safety valve ส่วนค่า standard จริงๆเนี่ยเราจะไปลบกับตัว set pressure ที่ผู้ผลิตกำหนดมานะครับมันจะสับสนนิดนึงจะต่างกันนิดเดียวนะครับ วิธีการก็คือเราก็อัด pressure เข้ามาในระบบนะครับ จนตัว safety valve เนี่ยมันป๊อปออกแล้วก็บันทึกค่าว่ามันป๊อปที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จดแล้วก็ค่อยๆปล่อย pressure ออกนะครับจน safety valve เนี่ยมันนั่งลงครับก็คือ pressure มันจะมานิ่งที่ ต่ำกว่าตัว set pressure นิดนึงนะครับมันก็นิ่งอยู่แป๊บนึงนะครับแล้วก็จะอยู่ที่ความดันในไลน์ของมันนะครับเนื่องจากไอตัว ระบบใน safety valve เนี่ย มันจะมีค่าความดันอยู่หลายช่วง ช่วงแรกก็คือค่าความดันในไลน์ปกติ สมมุติความดัน 10 บาร์ ไลน์ปกติอาจจะอยู่ที่ 7 หรือ 8 บาร์นะครับมันจะไม่มันอยู่ที่ 10 บาร์หรอกเพราะว่า 10 บาร์นี่ความดันที่มันเกินแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว receipt เนี่ยมันอาจจะอยู่ต่ำกว่า set pressure หน่อยนึงแล้วก็ ตัว set pressure กับตัว pop pressure ก็อยู่ประมาณ 9.9 หรือ 10 หรือ 10 กว่านะครับขึ้นอยู่กับเครื่องนะครับ อันนี้ครับก็คือหลังจากนั้นก็เนี่ยการลดความดันนะครับ ก็คือการหาค่า resist pressure นะครับ แล้วก็บันทึกค่านะครับ ส่วนค่า resist pressure เนี่ยที่บอกนะครับกรณีที่เป็นน้ำนะครับหรือสั่น ที่มันไม่สามารถหาค่า resist ได้ก็คือกรณีที่มันมีแรงจ่ายที่มันสูงกว่าเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำนะครับ อันนี้จะเป็น ปกติคือใน line pressure ปกติเนี่ยมันก็จะมีค่า pressure อยู่ค่าหนึ่งนะครับ พอเวลา pressure มันเกินนะครับ มันก็จะ pressure มันจะสูงเรื่อยๆนะครับมันจะข้ามมาถึงนี่เลยจนยกมันก็เริ่มยกตัวขึ้นนะครับ ยกลิ้นขึ้นครับค่อยๆยกจนมันยกสุดนะครับจะเป็น pop pressure นะครับพอมัน blow ออกปุ๊บ มันก็จะกลับมานั่งนะครับที่ receipt นะครับ แล้วมันก็จะกลับมาที่ลายปกติวันนี้ที่มันสามารถควบคุมได้แล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าปกติเวลามันป๊อปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ป๊อปครั้งเดียวอาจจะป๊อปหลายครั้ง แต่วันนี้ผมแค่คิดว่านะเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยไปดูใน process จริงๆว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ในการทดสอบเนี่ย อันนี้เราจะต่างกับ pressure switch ก็คือเราจะไม่มีการ preload นะครับ คือปกติในการสอบเทียบความดันเนี่ยเราจะต้อง preload เครื่องมือก่อน exercise ก่อนนะครับตาม sequence ของเครื่องมือ จะเป็น1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งก็ได้ ขึ้นอยู่กับเครื่องมือนั้นมีความแม่นยำขนาดไหนนะครับแต่ตัว pressure safety valve เนี่ยเราไม่ได้ preload เนื่องจาก ตอนแรกอ่ะผมทำครั้งแรกก็คือให้ preload นี่แหละนะครับแต่พอมาคุยกับ ผู้เชี่ยวชาญที่มาเป็นคนร่วมกันร่างนะครับเขาบอกว่า ตัว safety valve เนี่ยมันมีเรื่องของสปริงนะครับ กรณีที่ เราปรับอัด pressure ออกบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดความล้าของสปริงได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ลองทำดูเหมือนกันไอ้ safety valve ตัวที่ผมทำอ่ะมันก็เพี้ยนไปเลยแหละเพราะว่าผมอัดขึ้นอัดลงเยอะมากจนค่ามันเปลี่ยนไปนะครับ ก็เป็นอย่างที่เขาว่าคือกรณีที่ ทำเนี่ยเราก็ แต่เราตัว standard เนี่ยต้องทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็คือมีการ warm standard ให้พร้อมก่อนนะครับอันนี้เป็นส่วนของเราทดสอบครับเราทดสอบเนี่ยเราอัดขึ้น เราจะทำ3ครั้งแค่3ครั้งนะครับครั้งแรกนะครับ ก็หาค่า ป๊อปแล้วก็หาค่า receipt นะครับทำซ้ำกัน3ครั้งแค่นั้นเองจบครับอันนี้ไม่ยากนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเรื่องของสปริงด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีผลนะครับ อันนี้เราจะกำหนดให้เลยว่าทำ3ครั้ง เราไม่ได้บอกว่าทำน้อยกว่า3ครั้ง หรือทำมากกว่า3ครั้งอะไรเงี้ย เราจะกำหนดไปเลยตายตัวเลยครับ3ครั้ง เพราะว่า คนทำจะได้ไม่ต้องมาคิดจะทำกี่ครั้งดีนะครับ ผมก็กำหนดไปเลย3ครั้ง แล้วในที่ประชุมไม่มีปัญหาก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่า3ครั้งไป แล้วก็เอา3ครั้งนี้มาหาค่า repeat นะครับ พอได้ค่า3ครั้งปุ๊บนะครับ แล้วก็มาคำนวณค่า pop error แล้วก็หาค่า blow down นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของหาค่า pop กับหาค่า recede นะครับ แล้วก็หาค่า คือเป็นหาค่าความดันนั่นแหละ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นหาค่า leak นะครับ เป็นหาค่า seat tightness นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการ ทดสอบ seat tightness นะครับ ในแก๊สคู่มือนี้ผมจะแบ่งเป็น2ตัวนะครับ ก็คือเป็นการทดสอบ ตัวแก๊สนะครับ หรือก๊าซไนโตรเจนลมได้หมดนะครับกับอีกอันนึงจะเป็นน้ำหรือน้ำมันนะครับ วิธีการมันก็ จริงๆมันก็ไม่ยากนะ ถ้าเกิดปกติถ้าเกิดเรามีระบบอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถต่อระบบมีอ่างน้ำอันนี้มันเป็นระบบที่มันติดตั้งไว้กับของเราอยู่แล้ว แค่เราต่อสายจากระบบเนี่ยมาเสียบเข้ากับตัว ช่องทางออกของตัว Safety Valve ก็ใช้ได้เลยนะครับ คือจริงๆผมไปนั่งดูใน YouTube ของที่เขาทำกันอยู่แล้วนะเขาก็มีคนทำอยู่นะครับ ซึ่งมันก็แบบเดียวกันเลยนะครับ ลองเข้าไป search ดูก็ได้ครับเนี่ยการทดสอบ Seat Tightness ของ Safety Valve ใน YouTube มีเยอะนะครับ ก็เขาก็จะมีการทดสอบโดยใช้จุ่มนี้แหละครับ ซึ่ง ในตัวมาตรฐานเนี่ย เขาจะกำหนดด้วยว่า ท่อที่จุ่มนะครับ เนี่ยมีขนาดคุณลักษณะของท่อเท่าไหร่นะครับ มีความหนาเท่าไหร่นะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ 7.9 มิลนะครับ แล้วก็ความหนา 0.89 มิล นี้ตามมาตรฐานที่เขากำหนดนะครับ ของปลายที่จุ่มนะครับ แต่ผมเห็นบางคนก็ที่ในที่เขาทำอยู่นะครับ ก็ปลายที่จุ่มเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันตามมาตรฐานหรือเปล่าแต่ว่าสายที่ต่อเข้าตรงนี้ อาจจะเป็นสายยางท่อยางนะครับ แต่ว่ามันต้องดูว่าความดันมันที่เราทำเนี่ยมันทนได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลาเราทดสอบตัวเนี้ย เราจะทดสอบแค่ 90% ของ set pressure นะครับ แล้วก็ปัญหาของการทดสอบก็คือหน้าแปลนเนี่ย มันจะ ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แลบที่ทำการทดสอบเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นหน้าแปลนอยู่อันนึง แล้วก็ต่อตัว เป็น ต่อท่ออยู่แล้วนะครับแค่เอาตัวหน้าแปลนเนี่ยมาประกบ กับตัวทางออกของตัว safety valve แล้วก็ล็อกให้แน่น แล้วก็อัดได้เลยนะครับ แต่เราก็ต้องทดสอบ ผมก็คิดว่าก็ต้องทดสอบตรงรอยต่อตัวนี้ก่อนนะครับ ว่ารั่วหรือเปล่าด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อกำหนดของตัว พวก นะครับความลึกของที่จุ่มลงไปด้วยนะครับ 12.7 มิลนะครับอันนี้ที่เราต้องทำตามคู่มือนะครับเพราะว่าเราเวลาเราไปตรวจประเมินเนี่ยผู้เชี่ยวชาญไปตรวจเนี่ยเขาก็จะต้องดู ระบบที่เราทำการทดสอบนะครับว่า เนี่ยขนาดได้มาตรฐานตามนี้ไหมนะครับ เมื่อกี้นี้ก็เป็นรูปการติดตั้งนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น ตารางนี้ มันจะอยู่ใน API นะครับมาตรฐาน API ใช้ค่าจากของเขาเลยนะครับ อันนี้คือค่าความดันที่เราใช้ในการทดสอบนะครับก็จะมีแบ่งเป็น2ค่านะครับคือค่าความดันที่ คือ set pressure ที่มันเกินนะครับที่สูงกว่า 345 kPa หรือ 50 psi เนี่ยเราจะใช้ค่าความดันที่ 90% ของ set pressure นะครับ ส่วน กรณีที่ค่าความดันน้อยกว่านั้นนะครับน้อยกว่า 345 kPa หรือ 50 psi เนี่ย เราจะใช้ค่า ความดันนะครับน้อยกว่า set pressure 34.5 kPa หรือ 5 psi ก็คือสมมุติ ถ้า set pressure 45 psi นะครับแล้วก็เอา 45 ลบ 5 นะครับก็คือเป็นความดันของ ตัวความดันที่เราเอาไปทดสอบตัว seed tightness นะครับ อันนี้ไม่งงนะครับจะมีแค่2ค่านี้นะครับค่าที่มากกว่า 50 กับน้อยกว่า 50 นะครับ PSI นะครับถ้ามากกว่า PSI ก็มากกว่า 50 ก็ใช้ค่า 90% เลยของ set pressure นะครับ จะเป็น 100 PSI 1000 PSI ก็ใช้ 90% นะครับ ถ้าน้อยกว่าก็ใช้ค่านี้นะครับน้อยกว่าค่า set pressure ไว้ 5 PSI นะครับ <coughs> นะครับอันนี้ก็จะตารางนี้จะมีแค่นี้เองนะครับมีแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ นะครับต่อไปนะครับ หลังจากที่เรา จ่ายความดันเข้าไปในระบบ ทดสอบนะครับก่อนที่เราจะทดสอบตัว seed tightness เนี่ย เราจะต้อง อัด pressure ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้ก่อนที่จับเวลา1นาที นะครับอันนี้คือค่าที่เราต้องรอก่อนที่เราจะทดสอบนะอันนี้อัดไปเฉยๆนะครับ คือมันจะแบ่งตามขนาดของท่อทางเข้านะครับ คือ inlet pressure ครับว่า กี่มิลนะครับถ้าน้อยกว่า50มิลลิเมตรนะครับก็รอแค่1นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิด65 80 100นะครับรอ2นาที แล้วก็ถ้ามากกว่า150มิลเนี่ยรอ5นาที แต่ค่านี้ผมเป็นยกมาจากตัวมาตรฐานนะแต่ถ้าเกิดที่ผมคุยกันเนี่ยสมมุติถ้าเราวัดได้90หรือ120อันนี้เราอนุมานว่าให้เป็น2นาทีได้นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เขียน51ถึง149นะแต่ว่าเขาเขียนตาม ผมยกมาตรฐานเขามานะก็เลยต้องยกคำนี้มา หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวมาตรฐานเนี่ยเวลาเขาสร้าง safety valve เนี่ยเขาอาจจะต้องสร้างตามมาตรฐานอยู่แล้วเขาคงไม่ทำขนาดมาแบบตามใจกันอยู่แล้วนะเขาอาจจะทำตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆมันมีมาตรฐานในการสร้าง safety valve อยู่แล้วนะครับว่าควรจะสร้างเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ อันที่สองคือต้องจำไว้ว่าต้องรอกี่นาทีนะครับ ถ้า safety valve ตัวเล็กๆก็ส่วนใหญ่ก็1นาทีครับรอ1นาที รอนี้คือรอเฉยๆนะครับไม่ได้จับค่าอะไรนะ ต่อไปนะครับ พอเรารอจากอันแรกเสร็จนะครับเมื่อกี้นี้นะครับรอ1นาทีนะครับก็จะเป็นการจับค่าละ อันนี้ เราจะจับเวลาในการ หาค่าที่ tightness เนี่ย1นาทีนะครับ อาจจะใช้ในการจับเวลาหรืออะไรก็ได้นะครับ ในมาตรฐานตัวนี้จริงๆมันมี2วิธีนะครับก็คือวิธีแรกก็คือตัวนี้ ในการนับฟองอากาศนะครับ ฟองอากาศที่มันจุ่มลงไปในอ่างน้ำ ที่รูปในตัวอย่างแรกที่ให้ดูครับ แล้วก็นับว่า ใน1นาทีเนี่ย มันมีฟองอากาศออกมากี่ฟองเราก็นั่งนับไป1นาที คอยดู นะครับถ้าปกติเนี่ยถ้ามันไม่รั่วมันก็จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันรั่วเยอะคือมันนับไม่ได้อะมันก็คือไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีตารางเกณฑ์อยู่ว่า มันก็แบ่งตาม ช่วงของความดันนะครับว่า เราก็ไปเปิดไปดูเอาละกันเครื่องมือเรา ค่า pressure เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น103ถึง 6,900 kPa เนี่ยเราก็ ไม่เกิน40ฟองนะครับต่อ1นาที ส่วนค่านี้นะครับมันก็แบ่งเป็นขนาดของตัว safety valve นะครับว่า เขาแบ่งตามขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของตัว orifice นะครับ orifice ก็คือช่องทางเข้าอะครับช่องที่เล็กสุดของทางเข้าจนถึงตัว seat มันนะครับ ที่ผมบอกครับ คือค่านี้ส่วนใหญ่มันจะมีบอกอยู่แล้วครับที่ตัว nameplate ของตัว safety valve ที่บอกไว้นะครับว่ามันเท่าไหร่ ถ้าไม่มีเราก็เอาเวอร์เนียวัดนะครับ หรือเครื่องมืออะไรที่มันวัดได้นะครับ เพราะว่าบางตัวช่องมันจะอาจจะเล็ก นะครับอาจจะวัดยากนะครับ <coughs> นะครับเวลาเราเปิดดูก็ดูค่าตามนี้เลยครับว่าที่ค่าความดันเท่านี้นะครับถ้าเป็น ตัว safety valve นะครับ ขนาดน้อยกว่านะครับ ทางเข้าตัว orifice เนี่ยน้อยกว่า18มิลนะครับก็ใช้ค่า40ฟองนะครับ ถ้ามากกว่า18มิลก็ใช้20ฟองนะครับเราก็ดูไปนะครับช่องไหนก็เทียบตารางเอานะครับเปิดเอา ต่อไป เมื่อกี้นี้เป็นของแก๊สนะครับมีแค่นี้เองง่ายนิดเดียวครับแค่อัดไปดูฟองอากาศครับ ส่วน ที่เป็นน้ำหรือน้ำมัน ก็คล้ายๆกันนะครับ มีตารางการรอเวลาอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าการติดตั้งเนี่ยจะต่างกันนิดนึง นะครับ ตัวนี้นะครับแต่ในมาตรฐาน API จริงๆอ่ะ มันไม่ได้บอกนะว่าต้อง เติมน้ำอะไรยังไงแต่ว่าอันเนี้ยเราทำมาคือเวลาติดตั้งปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะต่อท่อมานะครับ มีท่องอมีท่อครับมีปลายขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แต่ปลายเนี้ยเราจะ ประมาณไม่ได้สูงนะจะอยู่ประมาณไม่เกิน ทางออกของตัว safety valve นะครับตัว blow down เนี่ยตัว blow out เนี่ยนะครับเราอย่าให้มันสูงไปเกินกว่า ฝาขอบของตัวเนี้ยตัวที่ระบายออกนะครับเพราะว่ามันจะมีผลทางด้านแรงต้านของตัวน้ำนะครับ แล้วก็ดูว่า เวลาอัดความดันไปเนี่ย leak มันก็คือน้ำที่ไหลออกมานะครับเราจะเอาบีกเกอร์ที่มีสเกลนะครับ เอาไปลองนะครับแล้วก็ดูว่ามันตกมากี่ปริมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอาไป วัด ขนาดปริมาตรนะครับว่ามันลงไปกี่ ซีซีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาไปเทียบกับตารางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา set up อันดับแรกเนี่ยนะครับเราก็ต้องติดตั้งนะครับ ท่อที่มีปลายเรียบนะครับที่ท่อบริเวณทางออกของช่องระบายความดันนะครับ มีปลายท่อเนี่ยงอขึ้นทางด้านบนนะครับโดยมีระดับความสูงเนี่ยเท่ากับทางออกของช่องระบายความดันนะครับต้องระวังครับไม่ให้มันสูงเกินนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของแรงต้านของน้ำด้วยนะครับแล้วก็เติมน้ำให้เต็มเลยนะครับจนปลายท่อพอดีนะครับ ตามรูปนี้นะครับ แล้วก็มีตัวบีกเกอร์นะครับหรืออะไรก็ได้ที่มีสเกลนะครับ มาวางไว้รองรับน้ำนะครับ ส่วนตารางอันนี้ก็จะเป็นตารางเหมือนกับของ การทดสอบ seed tightness ของแก๊สนะครับก็จะมี แบ่งเป็น2ช่วงเหมือนกัน นะครับ ตัว safety valve ที่ความดันมากกว่า 50 psi กับน้อยกว่า 50 psi นะครับก็จะมีค่าเดียวกันก็คือ กรณีที่ safety valve เนี่ยมีค่า set pressure มากกว่า 50 ก็คือใช้ 90% นะครับของ set pressure ถ้าน้อยกว่า 50 psi ก็ ใช้ค่าน้อยกว่าค่า set pressure 34.5 kPa หรือ 5 psi นะครับ อันนี้คือค่าความดันในการทดสอบนะครับ แล้วก็ อันนี้เราก็รอ พออัดความดันปุ๊บนะครับ อันนี้เราก็จับเวลา1นาที นะครับแล้วก็ วัดปริมาตรน้ำที่มันลดออกมานะครับ อันนี้มันไม่ได้บอกนะครับว่าขนาดเท่าไหร่ต้องรอกี่นาที1นาทีหรือ2นาทีอันนี้มันพูดถึงเราจับเวลาเลยนะครับ จับเวลาได้เลยว่า1นาทีเนี่ย มันมีน้ำล้นออกมาจากท่อทางออกเนี่ย กี่ซีซีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นค่ามาตรฐานนะครับ ของ เป็นเกณฑ์ในการ ทดสอบการรั่วของที่เป็นน้ำนะครับ ว่าตอนนี้ที่เป็น Safety Valve ที่มีขนาดท่อทางเข้าเนี่ยมากกว่า 1 นิ้วนะครับ มากกว่า 1 นิ้ว ค่ามาตรฐานคือต้อง ปริมาณน้ำที่ ไหลออกมาเนี่ยต้องน้อยกว่า 10 cc ต่อ10 ลูกบาศก์เมตรลูกบาศก์เซนติเมตรต่อ 1 ชั่วโมงต่อ 1 นิ้ว หมายถึงว่า เวลาเราทดสอบเนี่ย อันนี้เป็นค่าที่มาจากมาตรฐานนะ ผมไม่ได้แปลงมาให้เป็น1นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปแปลงเป็น 1 นาทีนะครับ เพราะอันนี้มันต่อ 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับเราต้องแปลงเป็น 1 นาที แล้วก็แปลงไปต่อขนาด 1 นิ้ว อันนี้กรณีนี้คำว่า 1 นิ้วก็คือที่ 1 นิ้ว ถ้าเป็น 2 นิ้วเราก็เอา 2 นิ้วเข้าไปคูณนะครับ 3 นิ้วก็เอา 3 นิ้วเข้าไปคูณนะครับ แต่ถ้า 2 นิ้วก็เป็น 20 นะครับ 3 นิ้วก็เป็น 30 นะครับ ส่วนกรณีที่ ขนาดท่อทางเข้าเนี่ยน้อยกว่า 1 นิ้วเราก็ใช้ค่านี้ได้เลยนะครับ ต้องน้อยกว่า 10 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับต่อ 1 ชั่วโมง ถ้าเป็น 1 นาทีก็ หาร 60 นะครับ ก็จะได้เป็นค่าออกมานะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้แปลงค่าออกไปนะครับ เพราะว่าผมจะยกตัว API มาเลยจะเป็นค่านี้นะครับ